โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ วิธีการแก้ FiveM ใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับนี่ใครที่ขึ้น error แล้วก็ download off web ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยอันนี้ผมจะมาบอกนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็เม้นบอกใต้คลิปก็ได้ครับ หรือ ทักมาในเพจครับ ทักไว้เดี๋ยวผมตามตอบนะครับ แต่พักหลังติดเรียนครับนะ โอเค กดถูกใจไว้ฝากด้วยนะครับ เพจเพจผมอะชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บ ดูยังไง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะ คือส่งข้อความไว้เลย เดี๋ยวเผื่อผมทำได้อะผมจะก๊อปลิงก์ YouTube ผมแล้วก็แปะไว้ในเพจนะครับ อย่างเช่นคลิปนี้ผมก็จะแปะไว้ในเพจด้วย จะมีคนติดตามไว้ก็จะได้เห็นกันนะครับ โอเค นี่ครับปัญหาวันนี้นะครับ ที่ผมไม่ค่อยได้ทำคือมันไม่ได้เกิดกับผมนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ติด Valorant ด้วยแหละ ใครเล่นด้วยกันก็ทิ้ง ไอ ดี ไว้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยให้ไปโหลด FiveM นะครับ ไม่งั้นใครโหลดแล้วก็เอาไฟล์นั่นแหละ ไฟล์เดิมเราอะเพราะว่าโหลดมาใหม่มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะ มันไม่ได้อัปเดตตัวไฟล์ เพราะว่ามันไปอัปเดตในไฟล์อีกทีนะครับ โอเค พอโหลดเสร็จมันจะได้มาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเลย เราก็ต้องไปที่ไฟล์เกม ไฟล์เกมของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยให้ให้กดอ่าคือปัญหาแบบใครที่ไม่ได้ขึ้นอย่างเงี้ย ผมแนะนำให้กดซ่อมอ่ะ กดซ่อมอย่างน้อยก็กดซ่อมไอตัวไฟล์เกมนะ ใน Steam นะ มันจะมีให้กดซ่อมเราก็กดซ่อมไป ก็รอไปสำหรับใครที่ทำแล้วนะครับ แล้วก็ไปไฟล์ตัวเกม gta v นะครับ เราเอาไว้ไหน ก็เข้าไปในไฟล์นั้นนะครับ สำหรับผมมันอยู่นี่นะ มันอยู่ได D Steam App นะครับ เราไม่ต้องเข้าลึกขนาดนั้น เราแค่เข้ามาหัวข้อ Steam App นะครับ แล้วตรงนี้ให้เราลากมาเลย ปึ๊บ ลากมาเสร็จ รัน รันตรงนี้เลยครับ รันตรงนี้เลย สำหรับใครที่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ดูทุกคลิปก่อนนะครับ ผมจะสอนยิบย่อยไป ไม่ใช่สอนเด็ประมาณว่าบอกนะครับ มันมีหลายคลิปอยู่นะ เนี่ย พวกเนี้ยใช่หมดเลยนะครับ ให้ ให้ตามดูก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อววิธีใดวิธีหนึ่งมันได้นะครับ อ่า ต่อเลย ใครที่วางตรงนี้แล้วนะครับ ให้รันตรงนี้เลย ดับเบิลคลิก รัน นะ แล้วมันก็จะ เออ มันก็รอมันโหลดไปอะนะครับ มันก็จะได้ปกตินะครับ ใครที่ได้หรือไม่ได้ยังไงก็ฝากไว้ใต้ description เลยนะครับ เดี๋ยวผมตามอ่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ